ค่ะใช่แต่ถ้าสีดำมันก็จะ
มาดูกันนะคะว่ากฐินได้อะไร
มันหนาวแล้วค่ะเป็นคน
เสื้อแขนยาวร้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยมากพี่แนนเราไม่แพงเลยนะคะ
เนี่ยชุดเด็กร้านนี้ก็สวยสวย
อยู่ประคนชัยนะคะ ใครสนใจเสื้อ
เออ
สนใจ ชุดกันหนาวนะคะเขามาลงใหม่ของใหม่มีเยอะเลยค่ะ
เออ
อืมน่ารักน่ารักน่ารัก
บริเวณหน้าอะไรอะพี่แนน ตรงเนี้ย
นี่
<laughs>
เนี่ย
ค่ะ
เออ
ไม่สวย
ก็ร้านนี้
อุ้ยถิ่นสวยดีตัวนี้
เออ
มันมีสีฟ้าสีฟ้าที่หนูลองเมื่อกี้อะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนี้ที่ลุงให้หนูลองเนี่ยตัวนี้สวยมากเลยพี่แนนจริงๆไม่ได้อวยนะคะ
อืม สวยไหม
ก็
ลองแล้วชอบ
ผ้าอย่างหนาเลยแหละ
ผ้าดีมากอ่ะ มันเท่ด้วยอ่ะ
นี่ตัวที่หนิงลอง ใช่ป่ะ มัน
อ๋อเป็นสินค้าลงใหม่เลยนะคะ
ภาพลงใหม่
ลงใหม่แล้วแบบ
อ๋อ
เพิ่งมาใหม่
สวยมาก
อุ้ยพี่ชอบนี้พี่ชอบตัวนี้
เพิ่งมา ปีนี้
เนี่ย
พี่
พี่แนนถ้าหนู
พี่อยากได้ตัวนี้พี่จะเอาตัวนี้
มีฮูดด้วยอ่ะหนู
ไอตัวเท่าไหร่คะ
25
250ไม่แพงหรอกนี่
ไม่แพงนะคะ
อุ้ยสีฟ้า
พี่แล้วหนูอยากได้สองตัวเลยอ่ะ
พี่ชอบแบบสไตล์ดำ
สีฟ้ามันจะแหววหวานแหววอ่ะมันจะแบบดูแบบสดใส
เออ นี่แหละตัวนี้
ใช่ ตัวนี้ถ้ามีฮูดเนี่ย
จับเลยนะ
เอ้ยแต่นี่มีฮูด
ใช่หนูชอบชุดที่มันมีฮูดนะคะ
มันตัดกันดีนะดำแดงอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่หนามากเอ้ยไม่ แต่นี้มันยาวไปเนาะ
เฮ้ยมันแบบนี้แหละพี่แนนสไตล์แบบใส่
นายไปหาอะไรครับผม
อะไรดีเอาตัวไหนดีพี่แนน
ตัวละ100ครับผม
เอาตัวไหนดี
เอาตัวใหม่อย่างนี้นะ
ถ้าอยากได้แบบ
ตัวนี้อ่ะ
วัยรุ่นหน่อยก็ต้องนี่เลยค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะลองด้วยตัวนี้
สีมาดูสี
อ่ะลองให้ดูหน่อยลองให้ดูหน่อย
เพราะว่า
เออนางแบบกำลังเลือกอยู่
<laughs>
นายสี
ครับเอาสีอะไรก็ได้ครับเลือกมาเลย
เดี๋ยวนะคะ เนื้อผ้าดีมากเลย
เหมือนกันไหม
ครับ
ตัวนี้อะสวยมากจริงๆเนี่ย ชอบที่มันแบบ จริงๆแต่
แต่ไม่มีฮู้ดนะ
ใช่แต่มันไม่มีฮูดไง
อืมชอบ
ก็เลยแบบ
กฐินชอบแต่งสไตล์แบบวินเทจวินเทจ
พอเขาแบบ
อืมอันนี้นะอันนี้สีฟ้าสดใส สีแดง ไม่มีฮู้ด
อยากได้อ่ะเอาสีไหนอ่ะพี่เนนหนูเอาสีไหนดี พี่หรือว่า สีฟ้าไหมอ่ะ
ฟ้าลองใส่สีฟ้าให้ดูหน่อยสิ
ถ้าใส่สีฟ้าใส่กับชุดแบบหนูจะใส่ไปเรียนด้วยไง
อืม
ก็แบบถ้าสีดำดูกลัวมันจะแบบทึบไปอย่างเงี้ย
ชึบ
เอาของคุณลุงคุณลองเลยสวยมาก ตัวนี้มีฮูดด้วยนะคะ ชอบ ชอบชุดนี้
ก็ไปสองตัวเลยที่จะหมดนะ
อยากได้อีก
นะ นะ
อยากได้อีกว่า
เอาไปสองตัวเลย
เนี่ยค่ะ
นี่หนาวมาสบายเลย
สดใสสีฟ้าใส่แล้วสว่างอ่ะจ้า
เนาะมันใส่แล้วดูแบบ มีความสุข
มันมีแบบตัวแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ยาวไหมคะมีแต่ตัวยาวเลย
ไม่มีถ้าคนจะไอ้ปีนี้ไอ้เทรนนี้ไปของจีน มาเทรนนี้
อ๋อเป็นเทรนนี้ใช่ไหมคะ
เออไปเทรนนี้ของเขา
อยู่ตอนนี้ต้องเป็นแบบนี้เนาะ
เออ
มีฮูดด้วยนะ
น่ารักนะคะน่ารักน่ารัก
เห็นไหมหมดไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะวิ่งพี่แนนขึ้นรถ
<laughs> ยังไม่จ่ายตังค์
มาเทรนนี้ปีนี้สวย
เอาสีอะไรดีอ่ะ25ทั้งสองตัวเลยเหรอคะ
ไหนไหนพี่จะใส่ตัวนี้ดู
อ่ะมา
โอ้ยลุงขายถูกแล้วนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่แนนลองนะคะ
ชอบ
พี่แนนมันสวยนะจริง
เนี่ยก็รู้แล้วที่มาจับเองก็รู้เลยเนี่ยผ้ามันเนี่ยโอ้ยราคา
ๆใช่ค่ะ
ตัวละ 100ใช่ไหมคะ
นี้ไม่มีอีกแล้ว ฮะ
199
ไม่ใช่250
<laughs> แต่ผ้าดี
เออผ้าอย่างดีเลย
ผ้าดีมาก
เนี่ยถ้าตาม
เราใส่เป็นแฟดกันเลย
นี่นะคะ
ห้างขาย390
อืม ใช่ เนี่ยตัวนี้สวยอะพี่มันเท่อะ
เออ มันต้องขาย390
สวยพี่แนนเห็นไหมเนี่ยอุ่นออก
เออนี่ก็สวยเห็นแล้ว เออถ่ายเฉพาะครึ่งนี้ก็พอแค่นี้ก็พอแล้ว
เนี่ยสวยออกเอาหันหลังหน่อยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวมันจะเป็นนางแบบเลยนางแบบสองคนเนี่ยจะได้ไปโฆษณาสินค้าให้หน่อย
หมุนหมุนหน่อยค่ะ
เพิ่งมาใหม่
นี่มาแล้วค่ะกอบลินนะคะ
นี่ชอบตรงนี้
ใช่
สายแล้ว <laughs> สายเขามีเขียน ชอบตัวหนังสือด้วย
สวยมากเลยนะคะ อ่ะ
<laughs>
ดูดิ
ไม่มีกระดุมใช่ไหมอ๋อเขาใส่แบบเฉย
แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้าเด็กให้ลูกเลยนะ
ใช่
ๆโอ้ได้แล้วค่ะสามชุดน่ะ
เออ
สีเลือกเอา
เอาสีไหนอ่ะ
แต่ไม่ชอบที่มันยาวไปอ่ะ
หนูชอบมันยาวเดี๋ยวพี่ มันแบบ
ไม่มันออกทรงนี้เนี่ยเพราะว่า
เขาแต่งกันแบบมัน
ใช่ มันออกเทรนนี้นะปีนี้
อ๋อปีนี้ต้อง
ของหน้าหนาวปีนี้ของจีนน่ะ
หนูอยากได้สองตัวเลย
ก็ไปสองตัวเลยที่อยากอะไรก็มัน นะ
พี่แนน
เดี๋ยวหมดก่อนนะ
น้อง น้องอยากได้ตัวนี้ด้วยนะคะ หาสปอนเซอร์ได้ไหมคะ
<laughs> หาสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ
โปรโมเตอร์เข้ามาเลยตอนนี้
สปอนเซอร์ต้องเข้าให้แล้วนะคะ
เออ
FC คนไหนสนใจโอนเงินค่ะโอนเลยค่ะ
CK C
<laughs> เออ
หยอกนะคะหยอกหยอกแต่ว่าเสื้อร้านนี้สวยจริงๆนะคะถ้าสนใจจะมาดู ที่อำเภอประโคนชัยนะคะอยู่บริเวณ
เอาหนีคนที่ไหนอะ
เป็นขวด
บ้านกวด
อ๋อ
นี่ถ่ายลง
พี่แนน
YouTube ให้เลยนะคะเนี่ย
สีไหนสวยพี่แนนถ้าเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้น่าสีน้ำตาลนะ
มาพี่ต่าง ไม่รู้พี่ชอบโทนทึบอะ
โทนทึบใช่ไหม ก็ต้องเป็นสีดำ หนูว่าชอบซื้อเสื้อผ้าสีดำ
อืมคนจีนเลย
อย่างเงี้ย
คนจีนกับคนจีนนี่มัน
มันจะใส่แบบนี้ไง
เออ
มันจะเป็นสไตล์นี้
พี่ใส่ไปคือไหมเนี่ยชุดเนี้ย
เออ
พี่แนนเอาไหมเนี่ยคนละตัว
เสื้อเนี่ยคือไหม
สวยข้างหลังอ่ะข้างหลังสวยมาก
โอ้ยสวยเยอะ
แบบมันยาว
เดี๋ยวมันหมดรุ่นนะไม่มีแล้วบอกก่อนนะ มันไม่มีแล้วเลยเนี่ยมัน
ซื้อเสื้อเสร็จปุ๊บปีนี้ไม่หนาวเนาะ
มันหมด <laughs> เฮ้ยเขาว่าปีนี้หนาวอยู่
เนี่ยตัวนี้สวยอย่างสวยยังใส่ยังสวยเลยขนาดลูกสามแล้วยังสวยเห็นไหมลูกสาม
โอ้ย
<laughs> อุ้ยไม่ถึง
เนอะ ก็เห็นว่าซื้อไปสามชุดนะมาให้ลูก
ไม่ใช่ โอ้ยลูกจะได้เปลี่ยนเยอะๆไงคะจะได้มีตัวเลือก
เอาสปอนเซอร์ นี่นะสปอนเซอร์เนี่ย เรื่องใหญ่แล้ว
เลือกก่อนนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ
สวยของพี่แนนดูดิ
นี่ข้างบนก็มี ให้เลือก
ไอ้เบิ้งอะไอ้เบิ้งอะดู
อันนี้แบบของวัยรุ่นนะ
ตั้งหน่อย
นี่
ไหนอีกอะคะแต่มีแต่ผ้าดีๆเลยเนาะ
ผ้าดีนะคะผ้า นี่แบบหนังก็สวยนะ
ผ้าดีๆเลย ผ้ามันอุ่นมากเลยอะ
โอ้ยทำไมคุ้มราคาอย่างเงี้ย
รีบเอา เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าหนูจะเอาตัวไหน
พี่โชติเกินคุ้มราคาจริงๆเด้อ ขายต้องขาย390
พี่แนน ฟลามิงโก้
ฮะ
ลองฝั่ง
เออ นี่ก็น่ารัก
เอ้าสปอนเซอร์ใหญ่ไหนลักกี้เห็นแวบๆว่า
แต่เอาจะเอาเสื้อมีฮูดอันนึงแล้วก็
<laughs>
เฮียน็อตมาเป็นสปอนเซอร์เขาหน่อยสิ
เอาไม่มีฮูดอันนึง เป็นคนที่ชอบเสื้อแขนยาวเป็นโรคจิตนะคะ หนาวไม่หนาวก็จะซื้อค่ะเสื้อแขนยาว จริงๆตัวนี้ก็สวยอ่ะ
อืม
เอายังไงดี
แล้วคนนี่ถ้าเขาใส่เข้าตรงนี้นะ
เอาเอา
เท่ๆเออสวยอยู่
พอละไปบ่มีเงิน
เพราะว่าใบหน้าดูใบหน้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอา คือว่าเป็นพ่อนางแบบหรือนายแบบ
เออ
<laughs>
นี่สีแดงนะ
วิสีแดงก็มีลายสี
แจ่มงามงาม
งามงาม
เอาเป็นนางแบบให้ก่อน
นะคะ
งามงาม
เนี่ยเป็นนางแบบให้นี่เดี๋ยวเขาจะซื้อเออ
ฮะ
เออ
เดี๋ยวนะคะตัวนี้
พอแล้ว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 
สีกลมสีกลม
จบจบจบ
จะได้แจ็คสีสองสี
ไหนบอลลูนกันอย่างอ่ะ
พอ
อันนี้
รถมันเก่งเนี่ยค่ะ
พอดีไปใส่หนีมันล่าอยู่ในบ่ได้มี
225เหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้าจ้า25ให้
ลดอีกได้ไหมคะ เอา
โอ้
ถ้าซื้อ
สองตัวเนี่ย
หนู
เนี่ย
โอ
ไอ้
้
ลุงไม่ได้เท่าไรแล้วกำไรอะกำไรน้อยจริงๆเอาไป
ยลดอีก
มีแต่ผ้าดีอ่ะแต่ผ้าดีอ่ะ
ร้านส่งเลยนะ ปกติจะขาย390แล้วปกติอ่ะเพราะว่า
โอ้ยเขามีร่มน่ารักน่ารักขายด้วย
พี่แนนเอาฮูด พี่แนนเอาฮูดดำใช่ไหม หนูเอาฮูดฟ้าเลยเนี่ย มันดูหวานแหววดีอ่ะ
พี่เอาสีดำเนี่ย
ถ้างั้นหนูก็จะ
คนละตัวเนาะ
ได้ใส่สีนี้ มันมีสองสีมีสีแดงก็มีนะพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยดีกว่าแบบไปซื้อ พวกบอดี้โกฟตัวละเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วแต่เจ้า
อุ่นมากเลยนะคะจริงๆอุ่นมากแล้วเนื้อ
มันก็ อุ่น
คิดยังไงก็แล้วแต่
ผ้า ดีมาก
ถ้าคิดที่นี่แห้งหรือคิดที่พุ่น หรือว่า
หนู
เนี่ยสูงหรือว่าเจ
จ้ะ
แห้ง
หมดจ้ะ
หมดหมดจ้า
หมดอดจ้ะหมด
ตังค่ะหมด
ได้หมดรุ่นน
ตัง
จ้า
ะได้หมดรุ่นนะคะมีมา
หนูเอาสีฟ้าตัวนึงแล้วก็เอา
เยอะด้วย
มารอบหลังไม่ได้นะคะ
ไหนว่าเนี่ย
เออ
ใส่เพิ่มปั๊บเลยอันนี้เอาไว้ใส่กันหนาว
ใส่ไว้
จะหาอะไร
เนี่ยค่ะร่มก็มีนะคะ
ค่ะ มีร่มเขาของเขากำลังลงใหม่นะคะเรามาแกะของเขาเลยนะคะ
ดูสิ
เสื้อสวยนะ
เอาสีเขียวไหม
ไหนมันเป็นรูปอะไรพี่แนน
ลายมะนาวเหรอ
มะนาวมีอะไรบ้างคะมีมะนาวมีอันนี้สตรอเบอรี่โอ้ยอันนี้แก้วมังกรนะคะ
แตงโม
มีแก้วมังกรด้วย
อันนี้ไหมอันนี้
แตงโม
watermelon
อะไรคือ watermelon อ๋อแตงโม
แตงโม
watermelon
orange orange orange
นี่ใช่ไหม
อันเนี้ย
ฝรั่งหรือเปล่า พี่แนนชอบกินอะไร เอานั้น <laughs>
นี่ส้มก็มีนะคะ อันนี้ orange ค่ะ
ส้ม
ส้ม อันนี้เลมอน
น่ารักนะ
อันนี้ เลมอน
เลมอน
เลมอน เลมอน
เลมอน เลมอนนะคะ
เลือกเสร็จ เท่าไหร่เขาว่า100 กว่าบาทอะ
130 บาท ถ้าฟังไม่ผิดนะเมื่อกี้ อ่ะแล้วไอ้นี่อะไรอะกลมๆข้างบน
แต่พี่เป็นคนชอบสีเขียวอะค่ะ
ใช่ไหม สีเขียวมันแบบ
เอาพกไปในรถสะดวกมาก อันไหนดี
นม
อันไหนดี
3 อันนะคะ
3 อัน 100
สามอัน
ไม่ใช่
<laughs> 3 อัน 100ต่อแบบนี้นะคะ
เอาแตงโมนี่แหละ อ๋อ มันมีแตงโมกับสตรอเบอรี่เอาแตงโม
ใช่ในอันนี้สตรอเบอรี่ใช่ไหม
สตรอเบอรี่
อืม มีแก้วมังกรด้วยนะคะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรเมื่อกี้ที่หนูหยิบ
สีเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ คล้ายๆกัน ของเยอะมาก
เยอะเป็นลายลายมันเท่าไหร่อะพี่
130ค่ะ
130ซื้อเสือพกไว้บนรถ
เสือพับนะคะ
เห็นไหมวันนั้นที่แบกเสือหนักมาก เสือแม่ทำเอง
อ๋อ อันนั้นเสือแม่ทำเอง
ใช่หนักมาก
อืม ว่าจะแซวอยู่กระเป๋ายี่ห้ออะไรคะ
ถืออย่างเงี้ยแล้วก็ยืนถ่ายรูปถือร่ม
ชุดเดรสรองเท้าส้นสูงนะคะ
อย่างน่ารัก
ใครเห็นรูปนะคะ
เผื่อได้นั่งเนาะ ไป
ถ้าไม่ฝนนะคะ
ถ้าไม่ฝนนะคะ เอาร้านละพันนะคะ
อันนี้ชุดใหม่นะคะ ใส่ปุ๊บเราก็จะเนียนๆเดินออกไปจากร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเสือด้วย
<laughs>
เธอยังไม่จ่ายเงินร้านนู้นเลย
มันหนาวจริงๆนะ
อ๋ออะไรอย่างเนี้ย
ซัมซุงค่ะ กดให้หนูหน่อย
พนมดงรักนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ก็ได้ชุดฟ้าใสได้ชุดฟ้าใส3 ชุดนะคะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทาง บางจิกแดกสายกุหลาบนะครับ
จ่ายเงินแล้วนะคะ
เท่าไหร่นะคะ
หรือท่านผู้ฟัง
ละลายซับค่ะ
ที่กำลังรับฟังคลื่นของเราได้นะครับ ทาง
โอ้ตั้ง3ชุด
ออนไลน์นะครับ
700 เนาะ
หรือว่าในระบบ FM นะครับ
ใช่ไหม
เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนื้อผ้าดีจริงๆนะคะ
นี้ก็ผมฟาร์มเดซี่ก็มาทำหน้าที่ดูแลคุณผู้ฟังนะครับ
เราต้องพกกางเกงยีนแล้วล่ะคะ เดี๋ยวต้องเอาคนมาลอง
เราซื้อไปกลัวใส่ไม่ได้เนาะก็เลย
เนี่ยกระโปรงกางเกงยีนไอ้กระโปรงยีนเหรอคะ
ก็วันนี้
กระโปรงยีน
ตัวเท่าไหร่คะ
เราก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่
จะใส่ได้ไหม
199 มันจะสั้นไปไหมพี่น้องขา
ผม จะมาแนะน
ใช่สั้นไง
ยาว
ำ
มันไม่อยากไม่นิยมให้ใส่สั้น
ก็เป็น สถานที่ชมทะเลหมอกนะครับสุ
เดี๋ยวจะติดไปตอนโต
<chuckles>
ดโรแมนติกนะครับ
ตัวเป็นแมสนี่เหรอคะ
สัมผัสอากาศหนาวในเมืองไทย
นี่นะคะ
หน้าหนาวก็
แมสอันเท่าไหร่คะ
มีชุดดูค่ะ ดูจากความสดใสนะคะ
มาเยือนแล้ว
เยอะมากเลยนะคะชุดเด็ก
ปีนี้ก็ทางกรมอุตุ
โหไปถ่ายจากตรงนี้มาเห็นหน้าร้านแบบ
เนี่ย เดี๋ยว อันนี้เป็นร้านอยู่ที่ประโคนชัยนะคะ
สวยมาก ร้านแบบน่าเข้ามากเลยอะค่ะ
ใช่แต่เสื้อผ้าเด็กแล้วเนื้อผ้าดีจริงๆนะ
ของ
อันเนี้ยพูดเลย เนี่ยกำลังหนาวนะคะ เขาก็ลงชุดกันหนาวของเด็กน้อยเต็มเลยเนาะ
ลองก็
กางเกงก็ยังมี เสื้อก็มี แมสก็มีนะคะ แมส
แมสอันเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่พี่แนน
30 บาท
อืม
แมสเท่าไหร่เยอะละ
แมสเนี่ยค่ะ ไปมาทุกลายนะคะลืมอะไรไหมคะ ลืมอะไรไหม
ลืมอะไรไหมคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยนี่ใส่เสื้อกลับใส่กลับเลยนะ
ใส่กลับเลยค่ะ
เราจุดประสงค์เราเนี่ยคือมาซื้อชุดไปงานรับปริญญาใช่ไหม
แต่ดู
แต่เราได้อะไรเนี่ย
<laughs> ได้เสื้อแขนยาวนะคะ ไปค่ะ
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 สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายไปกันต่อค่ะ
บ๊ายบาย